คนละ1แชร์นะคะ คนละ1แชร์นะจ๊ะ คนละ1แชร์ใครรอรัฐบาลไทยรัฐบาลเวียดนามแม่นรินลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลย ทุกคนเช็คลิงก์ดีๆนะคะ ว่าใช่ห้องมหาทรัพย์ไหมนะคะ ดูดีๆเด้อใช่ห้องมหาทรัพย์หรือเปล่านะคะ ทุกคนจ๋าใช่ห้องมหาทรัพย์หรือเปล่า รีบคลิกเข้าไปและคนละ1แชร์ถ้าแม่นรินปล่อยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ คืนนี้แม่นรินจะปล่อยแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าส่วนใครที่รอรัฐบาลเวียดนามเลขอัดเม็ดเดียวเมื่อวานนี้มา15เต็มๆมา15เต็มๆเพราะฉะนั้นแล้วลิงก์ด้านล่างกับห้องมหาทรัพย์ตรงนี้นะคะ รีบเข้าไปแม่อายุเท่าไหร่คะ39 ปีจ้า39 ปีค่ะ ปีหน้าก็40นะคะ ถามอายุสิเอาไปแท่งเลขอีกแล้ว แต่ว่า3เก่างามเด้3เก่างามเด้หรือว่างวดนี้สิมารัฐบาลไทยบอ3เก่านี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคำชมนะคะ ใครรอแนวทางวันนี้นะคะ ไม่ต้องรอหน้าไลฟ์สด ไม่ต้องรอหน้าไลฟ์สดนะคะ เพราะแม่นรินจะไม่ปักไว้ที่หน้าเพจ เพราะเพจทุกๆแม่ปิดกัน เพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าไปที่ห้องที่ลิงก์ด้านล่างห้องมหาทรัพย์ตรงนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินขอใบแนวทางแม่นรินนะจ๊ะ ขอใบแนวทางแม่นรินที่ห้องมหาทรัพย์นะคะ มหาทรัพย์ชื่อนี้เป็นมงคลนะคะ ทุกคนจ๋ามงคลโชค มงคลลาภมงคลทรัพย์ เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภเปิดบารมีกับห้องมหาทรัพย์ ใครยังไม่เข้ารีบเข้า ใครเข้าช้าถือว่าพลาด ใครมาทันไลฟ์สดถือว่าเฮงว่าปัง เพราะอะไรถึงว่าเฮงว่าปัง เพราะว่าทุกคนจ๋าทุกคนขากว่าเพจจะเปิดนะคะ กว่าเพจจะเปิดเฟซเพจทุกเพจแม่ทุกแม่ทุกอาจารย์ เพจปิดกั้นหมด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกคนจ๋ารีบเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีชาวจังหวัดหนองคายนะคะ ตอนนี้แม่นรินอยู่ที่หนองคายนะคะ ใครเจอทักทายกันได้เลยอยู่ในตัวจังหวัดหนองคายเลยนะคะพรุ่งนี้จะไปงานไหว้ครูอาจารย์ยอดจ้ะ อายุรักษาแต่หน้าหลัก20กว่าหน้าเด็กมากอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยยังหย่องไหลเขินเด้อเขินเด้อทุกคนจ๋ารีบเข้าไปค่ะ สวัสดีค่ะกำลังจะไปขายของที่คาดพอดี จะได้เห็นเลขหรือเปล่าได้จ้าลิงก์ด้านล่างเม็ดเดียว เมื่อวานนี้15นะคะ มายันลาวเลย ทุกคนจ๋าใบแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ของแม่นรินนะคะ เข้าลาวพัฒนาหมดเลยนะคะ17 15มาหมด เม็ดเดียวแม่นริน15ก็มายันลาวเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะส่วนวันนี้นะคะ ใครรอลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ พี่รัจะเหมือนรู้ใจแม่นรินดอกจันดอกจัน92ดอกจันดอกจัน ฟันรัฐบาลไทยได้นี่ โดนใจแม่นรินด้วยจะบอกให้ ใครอยากตามตามนะคะ เม็ดเดียวตอนนี้เลขอัดเลขฟันอยู่ลิงก์ด้านล่างหมู่นี้แล้วฝากเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเดอร์ งวดนี้จะพยายาม ถ้าปล่อยคืนนี้ปุ๊บจะพยายามให้แตก 3 ตัวรัฐบาลไทยอีกเหมือนงวดที่แล้ว จะพยายามนะคะ สัญญาว่าจะพยายามแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าทุกคนค่ะ มันก็ยากอยู่ มันก็ยากอยู่สำหรับรัฐบาลไทยใครจะมาแตก 3 ตัว 2 งวดติด มันยากนะคะ ทุกคนจ๋ามีเจ๊นุกอะแตก 3 ตัว 2 3 งวดติดเลยเจ๊นุกนะคะ เดี๋ยวลองดูสำหรับ FC แม่นริน วันนี้จะลองจัดให้คืนนี้ แต่ตอนนี้นะคะ รับรัฐบาลเวียดนามไปก่อนที่ลิงก์ด้านล่างกับห้องมหาทรัพย์ เข้าไปและอย่าลืมบอกเลยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเข้าไปแล้วน่ารักมากๆ ขอเลขอัดแม่นรินได้เลยนะคะ อยู่ในห้องนี้ เป็นแม่หวยที่พูดเพราะมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินสายทำบุญให้เลข ด่าคนบ่ค่อยได้แต่ว่าบางครั้งก็ด่าด่าเพราะว่าอดบ่ได้อีหลีแต่ด่าพวกมิจฉาชีพนะคะ ที่มาโกงเงินแม่FC แม่นะคะ จะด่าแบบนั้นเลยมากกว่า เพราะบางคนตอนนี้นะคะ พอเริ่มรู้จักพอมีคนเริ่มรู้จักมากขึ้น ก็มีการเอาโปรไฟล์แม่นลินไปปลอม ไปปลอมทั้งไลน์ไปปลอมทั้งเพจ และขอเก็บค่าเข้ากลุ่มนู่นนี่นั่น ซึ่งแม่นลินตัวจริงจะต้องไม่เก็บค่าอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ แนวทางฟรี แนวทางฟรีมีเข้ามีหลุด แม่ก็คนธรรมดาจะให้เข้าตลอดไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำตลอดคือไม่เคยเก็บเงินค่าเข้ากลุ่ม ฟรีหมดและให้ FC ทำเงินได้จากแนวทางแม่นลินนะคะ มีคนทำเงินได้จริงนะคะ ทุกคนจะต้องได้ตังในการวางนะคะ เพราะเป็นเจตนาอย่างนั้น อย่างเช่นตอนนี้วันนี้ไปที่ลิงก์ด้านล่างกันกับห้องมหาทรัพย์ VIP มหาทรัพย์สำหรับ FC แม่นลินหรือว่า VIP แม่นริน ถ้ารัฐบาลไทยแม่นรินลงก็จะลงในห้องนี้ เป็นห้องแรกวันนี้ให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ นะคะ สวัสดีจ้า